เอ้ยไง ดูดีดูดี นี่แหละท่านผู้ชม ผมอาจจะแต่งตัวดูไม่เหมาะสมไปหน่อยแต่บอกเลยว่า มันต้องมีสไตล์วินเทจคลาสสิกที่แท้จริงต้อง Cross Bones กระดูกไฟหน้าสปริงเกอร์แบบนี้ มีคนแซวแน่นอนพี่แจ็คโอ้โหเสียงงานศพข้างๆดังลั่นเลยแต่ไม่เป็นไรเราอยากขายเราต้องทำไงนะเอาพูดสู้มาสิเป็นไง สวยไหม
โอ้สวยมาก
สภาพนิ่งในตองอูคันนี้นะครับ Cross Bones แท้ๆเลยครับตรงรุ่นนะครับ โช้คหน้าสปริงเกอร์ดึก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 แท้จากโรงงานนำเข้า32ปี 2009 วิ่ง 20,000 กิโล ไฟหน้าแต่งนี่ LED ครอบไฟ พักเท้านะครับ Alennees หัวเกียร์ Alennees มือเบรกมือคลัตช์โลเลนแซนโหฝาเดอร์บงเดอร์บี้ HD แต่งอันนี้คิดถึงสมัยเก่าๆเลยโอ้โหนี่เบาะใบบัวของแท้ นะ นี่แหละ รถที่แม่งทำให้คล้ายๆมันแบบ นึกว่าจักรยานใส่เครื่องยนต์นี่ ตูดเป็ดไฟท้ายแต่ง ท่อบิ๊กเรเดียนแวนไฮ โหเป็นไง ปั๊มเดิมแมมโบครบกองแต่งอะไรทุกอย่างครบโอ้โหสีเสือสภาพโคตรดีนะถ้าสภาพไม่ดีคันนี้ผมไม่วิ่งไปเอามาแน่นอนโอ้โหสภาพดีมากเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วต้องโดนนะ ตอนก่อน1.2 ล้าน ปีที่แล้ว1.2 ล้าน แต่ตอนนี้ในตลาดก็900,000แต่ผมแท็กลืมกินจัดให้799,000 บาททะเบียนแท้จากไฟแนนซ์ได้ด้วย799,000 บาทเพื่อนที่ขี่ Cross Bones ตัววินเทจเท่ๆแบบนี้ใครสนใจ 089-911-464 แซกวัยรุ่นทำกินทำแต่เรื่องของกินอย่างอื่นไม่ทำ